อะไรแล้วก็เอามีดเนี่ยวิ่งไล่เขา
Enemy. Wait for me to reload.
โอ้โหแม่งเอ้ยโดนลูกซอง
Toxic grenade in play. Enemy hit. Enemy spotted. Taking fire.
โอ้ยเล่นเหี้ยอะไรของกูเนี่ย ไอ้เหี้ย
Enemy spotted.
แก๊สใครวะ
The safe zone has been redefined.
แก๊สผมแก๊สผม
อ๋อ เวน
I'm down.
อุ้ยโอ้โหลูกซองมีปืนไหมล่ะพี่พุ่ง
But I'll fight.
มีมียังไม่ได้ฟาร์มเลย แต่ได้ลูกซอง
ลูกซองอยู่กับผมเนี่ย
ข้างบนมีมีสกานะข้างบนนะ
เข้าสกานะ ไม่เอาดีกว่า
Enemy here.
มึงเอาอ่ะ
บนข้างบน
บนบ้านเขียวมี
Using bandage.
ปั๊มเลือด ปั๊มเลือด เฮ้ย
โอ้ยไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
Enemy here. Enemy here. Wait for me to reload.
Loadout airdrop incoming.
ไม่หมดนะ
Weapon here. Revival kit here.
ศพอยู่ข้างล่างจ้า ข้างบนข้างบน สามชั้นลงสามชั้น
ชั้นสาม
อ่ะ
สามชั้น
Enemy spotted!
สวยงาม
Using bandage.
ที่
มีเล่นมุกด้วยลงสามชั้น
อืมข้างหน้าเขียว สองตัวพี่พงษ์ตัวหนึ่งกำลังมาช่วยเพื่อน
Enemy here.
เอาขาวไปแล้ว
ผ่านจะหลวง
Enemy here.
Double kill.
จะหลวง
Enemy spotted!
Enemy spotted.
The safe zone is shifting.
เสร็จแล้ววะ อยู่ไหนอะ
ยู บี นะ
นู่นบนหัวบนหัวร่อนอยู่เห็นปะ
ใช้ได้ละ ใช้ได้
The safe
ร่อนอยู่มันจะลงอ่ะ
แล้ว
zone has been redefined.
หนีแล้วหนีแล้ว
โอ้โหแล้วทิ้งกันเลยนะ แล้วทิ้งกันเลยนะรู้สึกรักกันจริงๆเลย อย่ายิงมันพี่
Enemy hit.
อย่ายิงมันอย่ายิงมัน
เรียบร้อย
Mega kill!
มาถึงก็ยิงตัวเลยอ่ะไม่ยิงหัวแหละ
ยิงตัวยิงตัว อ๋อมาถึงยิงหัวเลยอ่ะได้
มาถึงต้องยิงหัวนี่ต้องเด็ดขาดเลย
เออไม่ใช่สิ มีกล่องไอ้ดรอปนะ
เปิดดูหน่อยใครรวยอ่ะโอ้เฮีย
ได้พี่
เต็มเลย
U A V support called in.
โอ้โหฝั่งขวาเยอะวะ
Toxic grenade in play.
อ๋ออ๋อพี่กุ้งพี่กุ้งพี่กุ้ง
Come down!
มันอยู่ไหนพี่หานไม่เจอ
เออผมก็ไม่รู้ผมนึกว่ามันอยู่หลังไอ้นี่มันอยู่บนเขาอ่ะ
อันนั้นอยู่ข้างบน
Enemy here.
เนี่ย
ดวงหนึ่ง
ใกล้ผมใกล้ผมตัวนึงบนหัวบนหัว
อืม
Enemy here. Subjugate yourself to the power of ice. Using a medic pack.
บนหัวช่วยด้วย
กำลังไปครับ
ช่วยด้วยอยู่บนหัว
Wait for me to reload.
นี่ไงเห็นละเห็นละ
Toxic grenade in play.
ลงมาลงมาลงมาพี่พี่พี่กุ้งลงมาลงลงตัวลงตัวลง
Enemy hit.
Safe zone is shifting.
เฮ้ย
Come down.
เฮ้ยพี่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 กุ้งกลับมาเอาหลังเฮ้ย
เฮ้ย
สไนด์สองสไนด์สอง
Subjugate target eliminated.
สวิ
Double kill. Godlike.
สไนร่วงเป็นไงล่ะล็อกห่วงจริงด้วยเฮ้ย
Using a medic pack.
เฮ้ยสกาตัวใหม่ป่ะมีใครอยากเล่นป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไร
สวยงาม
บอทครับ
ยู เอ วี นะ
U A V support called in.
Let's check out here.
ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตรง นี้
Vehicle here.
โอเค มีสกาตัวใหม่มีใครอยากเล่นไหม ครับ
Wait for me to reload.
ไม่ครับ
เอาแน่เอาแน่
Enemy here.
เจ็บ
Enemy here.
อุ๊ยตัวใหม่เจ็บเลือดเหลือสองร้อยไอ้เหี้ยไม่ร่วงยิงหัว
อุ้ย สไนด์สองวะ
ตรงไหน
เข้าในให้
เรียบร้อย กำลังจะ mark เลย
Head to the target.
mark ม่วง
มีชุบตัวเองกันป่ะน่ะ
ไม่มีอะพี่
Come to my defense.
โอ้โหหวาน
I
ไม่มีดิพี่
เจี๊ยบ
swall.
อ่ะ งั้นงั้นซื้อให้ผมก็ได้ไกลๆแล้ว ซื้อเกม
ตรงข้างหน้ายิงผมปะ
Wait for me to reload. Taking hit. Watch out. I'm down,
อุ๊ยอื้อหื อหลังยิงกู
but I'll fight on.
Loadout airdrop incoming.
ขับรถจะมาซ้ำพี่กุ้ง ขับรถจะมาซ้ำผมแล้ว ยิงหน่อยพี่ สวยพี่ชาย เล่น เลยเล่นเลยผมช่วยตัวเองได้
The safe zone is shifting.
จะไปทันได้ไหมเนี่ยอยู่ไกลเลย
Godlike. Using bandage.
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
มึงรู้จักลูกซองไหม
Enemy hit. Come to my defense.
ไอ้เหี้ยชอบกดตัวโดน
I swall. Godlike.
น้องอยู่ข้างในนะ <laughs> ชุบก่อนหันมาชุบก่อน ตัวเดียวอยู่ตรงนี้ ตัวเดียวตัวเดียวแถวแถวนี้
อยู่ตรงไหนอะ
Mission here. Let's check out here.
แถวแถวนี้แถวแถวนี้
อ๋อเห็นละหน้าผม
Enemy spotted. Taking hit.
เฮ้ย
Enemy squad wiped out.
โหยิงเป็นแม็กไม่ ร่วน
Revival kit here.
ตายแล้ว
ยิงไม่เดิน
เฮีย ตัวหลังมันชุบตัวเอง
เดี๋ยวก็ไม่ต้องหลับต้องนอนพอดีกินบีสิบสอง
อ๋อ
ชิบหายเลยก็ไม่ต้องหลับต้องนอน
โดนหลังยิงร่วงเลยเมื่อกี้
กิน